เสียสละจิตอาสาเราภากภูมิใจพร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิง่งใดตอบแทนทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสาม,มันทำด้วยจิตที่คิดจะให้ เอือที่รินเอือที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมาเป็นพลังนำพาสู่ความสุข